เบื้องต้นของผู้จะบำเพ็ญภาวนา ให้จิตนั้นมีความสงบ ไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายไปกับเรื่องต่างๆภายนอก เริ่มต้นก็สำรวม กาย กายสงบแล้ว สำรวมจิต นี่สิ ที่จะต้องมาศึกษา สำรวมแล้วก็สำรวมอีก สำรวมแล้วสำรวมอีก ก็มุ่งมั่นตั้งใจจะสำรวมอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่สงบให้จิต ที่มีเชื่อมสัมพันธ์ต่อกันแต่ละวัน ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน ไม่คงเดิม ล้วนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากกรรมของคน ความคิดของคนทั่วโลกพร้อมกันในเวลาเดียวกัน คิดเหมือนกันก็มีกันทั่วโลก หลายร้อยดวงจิตที่คิดเหมือนกัน แล้วก็ลงมือทำพร้อมกัน คิดเหมือนกันทำพร้อมกันลงมือพร้อมกันทั้งโลกก็มีทั้งชั่วและดี ถ้าคิดเหมือนกันทำพร้อมกันทั่วทั้งโลกคือมาสวดมนต์ภาวนาพร้อมกัน คิดเหมือนกันลงมือปฏิบัติพร้อมกันในเวลาเดียวกันพร้อมกันทั่วประเทศ ก็มี คิดสร้างสรรค์พัฒนาตึกร้านบ้านช่องอาคารต่างๆในเวลาเดียวกันวันเดียวกันพร้อมกันคล้ายกันทั่วประเทศก็มี เลยเป็นพลังคลื่นแห่งความกระทบ คนหลายๆคนคิดพร้อมกันทำเหมือนกันพร้อมกันหลายหลายหมื่นหลายแสนคน จึงทำให้คนทั้งหลายเหล่านั้นไปเจอกันงานในเวลาเดียวกัน
คิดเหมือนกัน
พร้อมกันทำเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ลงมือทำงาน
จึงทำให้เกิดขึ้นภายในโลกเหมือนกันพร้อมกัน อีกมากมายหลายอย่าง ที่คิดเหมือนกันทำพร้อมกันในเวลาเดียวกันวันเดียวกันพร้อมกันทั่วประเทศ คืออาจจะเป็นเรื่องคำด่าทอสาปแช่ง คนที่มีนิสัยคล้ายกันพูดเหมือนกันทำพร้อมกันในเวลาเดียวกันวันเดียวกันทั่วประเทศ ก็เป็นคลื่นแห่งการกระทบ คือคลื่นแห่งกรรม กระแสแห่งกรรม มันกระทบ สิ่งแวดล้อมพร้อมกัน เหมือนฟ้าฝน ฝนที่จะตก ไม่ตก เหมือนฝนที่จะตกไม่ตก เพราะเนื่องด้วยเหตุอันใดไม่ทราบได้ บางทีบางปีก็ ตกดี บางปีก็ตกไม่ดี บางปีก็ฝนมาก บางปีก็ฝนไม่มาก เพราะเนื่องด้วยเหตุอันใด เราสามารถวิเคราะห์ได้ทั้ง หลักของวิทยาศาสตร์และ ฝ่ายปรมัตถธรรม สัจธรรม เช่นวันนี้เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวัน นั่งทุกวัน และเวลาเดียว เวลาเดิม คือเวลาช่วงเที่ยง มาช่วงบ่ายบ่ายแบบนี้ เมื่อวานนี้รถไม่ค่อยมาก แต่วันนี้รถตั้งแต่เช้าจนบ่ายขณะนี้ วิ่งไม่หยุดเลยรถ บึนบั่นบึนบั่นทั้งวัน แต่เมื่อวานนี้ไม่มีขนาดนี้ วันนี้รถ เพราะอะไร เพราะ คนคิดเรื่องงานทำงาน ลงมือทำงาน เตรียมงานคิดเหมือนกัน พร้อมกันหลายคนวันนี้ก็เลย มีการเดินทางอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนวันนี้ ตลอดทั้งวัน เทียบกับเมื่อวานนี้แล้วแทบไม่มีเลย เงียบตลอดทั้งวัน มันมีช่วงค่ำๆ แต่วันนี้ตั้งแต่เช้าจนบ่ายและรถก็ยังวิ่งบึนบั่นบึนบั่นทั้งวัน ไม่ขาดระยะไม่เงียบเลย นี่ก็เป็นเพราะว่าเพราะเนื่องด้วยคนอาจจะคิดเหมือนกันมีธุระเหมือนกันมีธุระคล้ายกันที่จะต้องเดินทาง ลงมือปฏิบัติเดินลงตัดสินใจเดินทางในเวลาเดียวกัน ลงมือทำงานในเวลาเดียวกันและทำงานเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันในเวลาใกล้เคียงกันในวันเดียวกันมาคิดลงมือทำงานวันเดียวกันเวลาเดียวกัน เวลาใกล้เคียงกันจึงมีคนที่คิดเหมือนกันหลายคนวันนี้ ตัดสินใจทำเหมือนกันหลายคนวันนี้ มีความรู้สึกเหมือนกันหลายคนวันนี้จึงมีการปฏิบัติเหมือนกัน หลายคนวันนี้ การเดินทางก็เลยมีตลอดทั้งวันวันนี้ นี่เขาเรียกว่า กรรมตรงกัน จึงมีการกระทำเหมือนกันจำนวนมาก แต่บุคคลที่มีเจตนามุ่งสู่มรรคผลเหมือนกันในเวลานี้ จะมีสักกี่คนหนอ คนที่มีเจตนามุ่งต่อศึกษาอริยสัจสี่มีกี่คนหนอเวลานี้ คนมุ่งหวังตั้งใจที่จะรักษาศีลเจริญภาวนา ในเวลานี้วันนี้ เจตนาเดียวกันที่จะปฏิบัติเจริญภาวนา เจริญสติสมาธิอานาปานสติกายคตาสติ ในเวลาเดียวกัน ในเวลาใกล้เคียงกันวันเดียวกัน คิดเหมือนกันปฏิบัติเหมือนกัน ขณะนี้มีบ้าง มีมากบ้างไหมหนอ มีกี่คนหนอ ทั่วกันทั่วประเทศพร้อมกันในเวลาเดียวกันในขณะนี้ มีกี่คนหนอ ที่จะตั้งใจสวดมนต์ภาวนาในเจตนาเดียวกัน วันเดียวกันในเวลาเดียวกัน พร้อมกันทั่วประเทศในทั่วแผ่นดินขณะนี้เวลานี้มีสักกี่คนหนอ ที่จะให้เกิดพลังแห่งธรรม ที่ชโลม ฉาบทา ครอบคลุมโลกแผ่นดินผืนนี้ให้มีความแช่มชื่น ให้มีความเป็นมงคล ครอบคลุมแผ่นดิน ครอบคลุมสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ให้เกิดพลังอานิสงส์แห่งธรรม เกิดพลานิสงส์เกิดธรรมานุภาพ มีประสิทธิภาพในการปกป้องคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและแผ่นดินไทยในโลกนี้ ให้เป็นอยู่อย่างมงคลอุดมมงคลหนอในเวลานี้มีสักกี่คนหนอ ทั้งในประเทศต่างประเทศ ประพฤติปฏิบัติพร้อมกันในเวลานี้ขณะนี้ คิดเหมือนกันปฏิบัติเหมือนกันในขณะนี้มีสักกี่คนหนอ ทั่วประเทศทั่วโลก มีสักกี่คนหนอที่ทำในเวลาเดียวกันปฏิบัติเหมือนกัน มีเจตนาเหมือนกัน มีภูมิธรรมระดับเดียวกัน มีสักกี่คนหนอในขณะนี้
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใดท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม